สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับผมช่องอาชีพแก้จนBELL.CHANNEL นะครับขายหมึกย่างยังไงให้ได้ หนึ่งหมื่น บาทต่อวันจากอาชีพนี้นะครับวันนี้ผมจะมีเคสมาแนะนำนะครับลูกศิษย์ของผมนะครับที่เขาไปเปิดร้านขายปลาหมึกย่างนะครับทุกคนนะครับสามารถสร้างยอดขายวันแรกได้ตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับต่อวันนะครับนี่ครับเดี๋ยวไปดูกลางๆคลิปนะครับจะมีทีเด็ดบอกอีกเยอะนะครับจากอาชีพนี้นะครับเนาะก็หลายๆท่านนะครับที่กำลังมองหาอาชีพอยู่นะครับก็วันนี้ผมไปอ่านข่าวมาเห็นในหัวข่าวข้อหัวข่าวพาดหัวนะครับว่านักศึกษาจบใหม่มาเดี๋ยวนี้ตกงานกันเยอะเลยนะครับจะตกงานกันเยอะเลยนะครับเพราะธุรกิจอีกไม่นานคนอีกไม่นานใครไปเป็นลูกจ้างเขานี่จะไม่มีคือว่าเงินจะไม่พอใช้นะครับอัตราเงินเฟ้อมันสูงครับของแพงขึ้นนะครับทุกอย่างแพงขึ้นแต่ค่าแรงเท่าเดิมนะครับใครกำลังมองหาอาชีพให้มองหาอาชีพเสริมไว้ได้เลยนะครับเนาะให้มองหาอาชีพเสริมไว้เลยนะครับอีกไม่นานเดี๋ยวเราจะเจอนะครับอีกไม่นานจะเจอนะครับถ้าเรายังทำงานรายได้ทางเดียวนะครับเงินหมื่นถึงสองหมื่นเดี๋ยวนี้มันไม่พอใช้นะครับเนาะเงินเฟ้อสูงนะครับของแพงนะครับทุกอย่างแพงนะครับดูข่าวครับข่าวเขาเขียนมาเลยครับนักศึกษาจบใหม่นะครับเสี่ยงตกงานทุกปีนะครับธุรกิจเลิกใช้คนนะครับทุกคนนี่เป็นพี่เขาครับที่จริงเขาเปิดร้านยำนะครับเขาเปิดร้านยำนะครับเขาก็ได้มาเรียนสูตรน้ำจิ้มสูตรนี้ของผมไปนะครับแล้วไปทำตามนะเขาดูใน YouTube ผมเนาะไปทำตามนะครับทุกคนวันแรกนะครับทุกคนวันแรกเขาทำการขายได้ หนึ่งหมื่น บาทนะครับทุกคน หนึ่งหมื่น บาทเลยนะครับโหสุดยอดมากนะครับพี่ๆคนนี้นะครับเนี่ยครับผมถามว่ากำไรเขาเท่าไหร่ ห้าหกพัน เขาประมาณ ห้าหกพัน เนี่ยนะครับเนาะเนี่ยครับเขาก็เป็นคนสู้ชีวิตคนหนึ่งเหมือนกันนะครับคือทัศนคติเขาสุดยอดมากนะครับพี่ๆคนนี้นะครับเมื่อก่อนเขาทำงานนะครับเงินเดือน สามหมื่นห้าพัน นะครับเงินเดือนไม่พอใช้นะออกมาขายของดูทุกคนจ้างลูกน้องเงินเดือนหมื่นกว่าบาทเท่ารองผู้จัดการนะทุกคนเนี่ยครับทำร้านอาหารเล็กๆเปิดธุรกิจเล็กๆทุกคนดูสิครับเก็บพี่เขาไปเป็นแรงบันดาลใจก็ได้นะครับเนาะเนี่ยครับพลังแห่งการลงมือทำครับทุกคนถ้ามีความฝันอ่ะอยากจะเริ่มต้นทำอะไรสักอย่างอ่ะอย่างที่เขาเขียนไว้ครับเราไม่จำเป็นต้องเก่งครับทุกคนตั้งแต่แต่เริ่มนะครับแต่คุณก็ต้องเริ่มเพื่อจะให้คุณเก่งถ้าคุณไม่เริ่มคุณก็จะไม่เก่งคุณก็จะทำอะไรไม่เป็นนะครับเพราะความจริงแล้วคนส่วนใหญ่อะที่เขาประสบความสำเร็จเขาไม่ได้เก่งครับเขาแค่เริ่มเขาแค่กล้าเขาต้องเสี่ยงครับเป็นยังไงไม่รู้ครับแต่ต้องเสี่ยงครับถ้าเราไม่เสี่ยงเราทำงานประจำใช่เราไม่เสี่ยงแต่เงินเราจำกัดอยู่ที่เดิมครับเงินเราไม่เพิ่มนะครับเงินเราจะไม่เพิ่มเลยนะครับทุกคนแต่ถ้าเรามีธุรกิจของเราเรามีอาชีพเสริมอย่างน้อยถ้าเราตกงานเราก็ยังมีอาชีพของเราครับเนี่ยครับทำไมทำทำไมผมถึงยืนระยะขายปลาหมึกย่างได้นาน เจ็ดถึงแปด ปีครับ อย่างที่ผมบอกคลิปก่อนๆหน้าทุกครั้งแล้วนะครับว่าเพราะว่าน้ำจิ้มปลาหมึกนะครับ สูตรน้ำจิ้มปลาหมึกน้ำจิ้มปลาหมึกย่างจะไม่เหมือนใครนะครับจะแตกต่างจากสามรสหรือน้ำจิ้มซีฟู้ดทั่วไปนะครับมันจะทำคนละอย่างกัน อย่างสิ้นเชิงเลยนะครับทุกคนนะครับเนาะ น้ำจิ้มปลาหมึกก็ส่วนน้ำจิ้มปลาหมึกครับน้ำจิ้มปลาเผาก็ต้องส่วนน้ำจิ้มปลาเผา น้ำจิ้ม อ่ากุ้งเผาก็ต้องเป็นน้ำจิ้มกุ้งเผานะครับทุกอย่างจะแตกต่างกันไปหมดนะครับเนาะ อีกสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือรสชาติน้ำจิ้มทุกท่านต้องมาตรฐานนะครับ ต้องทำให้มันมีรสชาติออกมาทุกวันเหมือนกันให้ได้เราถึงจะสะสมลูกค้าเป็นลูกค้าประจำเราได้ แล้วมันจะอัพเพิ่มยอดขายให้เราได้แบบอัตโนมัติครับ ไม่ใช่ว่าทำน้ำจิ้มวันนี้อร่อยพรุ่งนี้ไม่อร่อยวันนี้ไม่อร่อยพรุ่งนี้อร่อยจบครับยังไงก็ ลูกค้าเราก็จะน้อยลงน้อยลงน้อยลงครับถ้าเราจะมาเอาแต่ลูกค้าใหม่มันเป็นไปไม่ได้นะครับ อย่างน้อยก่อนเราจะออกไปขายนะครับที่เพื่อนๆเริ่มนะครับอาจจะซื้อคางมาทำก่อนนะครับก็ลองชิมกับน้ำจิ้มดูก่อนนะครับเนาะพยายามทำน้ำจิ้มให้มันอร่อยก่อนแล้วก็ออกไปขายเลยนะครับทุกคนนะครับอย่าคิดมาก ซื้อคางนี่แหละออกไปขายก่อนอย่างอื่นช่างแม่งมันอย่าเพิ่งไปสนครับ เอาตัวเองออกไปก่อนนะครับเอาตัวเองออกไปขายให้ได้ก่อนครับเดี๋ยวเราจะรู้ครับประสบการณ์จะสอนเราเองเชื่อผม หลายๆท่านทำได้แล้วนะครับลูกศิษย์ผมโอ้โหหลายท่านมากนะครับ ทุกคนครับสองมือสองแขนมีเท่ากันหมดครับ อยู่ที่เราจะเลือกครับว่าเราจะเริ่มเสี่ยงหรือว่าเราจะไม่อยากเสี่ยงครับถ้าไม่อยากเสี่ยงเราก็ อยู่แบบเดิมๆครับชีวิตเราก็จะถูกจำกัดไปเท่านั้นนะครับมองหาอาชีพเสริมได้มองหาไปครับไม่จำเป็นว่าต้องขายปลาหมึกย่างนะครับแต่สำหรับท่านไหนนะครับที่สนใจในอาชีพนี้หรืออยากได้สูตรน้ำจิ้มสูตรเด็ดสูตรนี้ของผมไปนะครับ ก็ผมจะสอนอยู่ในกลุ่ม Facebook นะครับเนาะอาจจะมีเสียค่าเรียนเล็กน้อยนะครับแต่ไม่แพงนะครับทุกคนนะครับมีเสียค่าเรียนเล็กน้อยแต่ไม่แพงนะครับ เรียนไปเพื่อนๆเอาไปต่อยอดสร้างกำไรได้แบบเยอะมากเลยนะครับ เงินซื้อเหล้าซื้อเบียร์เรายังมีเลยนะครับซื้อความรู้ให้ตัวเองอย่าไปเสียดายครับ เพราะมันเอาไปต่อยอดสร้างกำไรให้เราได้อีกมหาศาลนะครับเนาะการซื้อความรู้นี่เป็นการซื้อที่คุ้มค่าที่สุดแล้วนะครับโอเคนะครับทุกท่านยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนสวัสดีครับ